สวัสดีค่ะทุกคน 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 ตอนนี้นะคะอยู่กับช่อง Snook Channel นะคะ เรากำลังโอ้เสียงดังมากเลย เดี๋ยวเราไปเปิดช่องที่หลังดีกว่าทุกคน ค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะอยู่กับช่อง Snook Channel ค่ะ อาจารย์เพมคือวันนี้นะคะ ทุกคนเรานะคะจะไปรีวิว หอ ตอนแรกเราอยากรีวิวหอในกับหอนอกปะทะกันเลยค่ะ แต่ว่าเหมือนหอในอ่ะจะไม่สามารถรีวิวได้ค่ะ เพราะว่า เราต้องทำเรื่อง อืม เราก็เลยจะไปรีวิวหอนอก ซึ่งหอนอกอ่ะ เดี๋ยวเราจะไปเดินถ่ายให้ดูเลยว่าหอนอกรอบลาดกระบังอ่ะมันมีอะไรบ้าง แบบมันเยอะมากใช่ไหมมุก หอนอกลาดกระบังมันเยอะมากจริงๆ อ่ะ เราอ่ะจะเอาจากของเพื่อนอ่ะ มาสามหอ สามหอนอกที่แบบเพื่อนเราอยู่แล้วแบบ เดี๋ยวจะมาถามความรู้สึกหรือแบบราคาหรือว่าแบบเออบรรยากาศเดี๋ยวให้เพื่อนเราแอบขึ้นไปถ่ายบนหอให้ แต่เดี๋ยวเราจะถ่ายข้างนอกให้ให้ดูนะหอแรกที่เราจะไปกันนะคะ ก็คือ ลาดบำรุง
ไปหออื่นก่อนไปหออื่นก่อนไปหออื่นก่อน
นาคบำรุง ลาดบำรุงสี นาคบำรุง นาคบำรุงสีซึ่งเป็นหอของพี่จูนนะคะ เดี๋ยวสัมภาษณ์หน่อยว่า หอนี้นี่แบบยังไง ห้องเท่าไหร่ราคาห้อง
ถ้าแอร์ถ้าแอร์หนึ่งถึงชั้นสามมันจะอยู่ที่สามพันแปดถ้าเป็นพัดลมก็สองพันแปดแต่ถ้าเกิดชั้นสี่ชั้นห้าแอร์ก็อยู่ที่สามพันห้าพัดลมก็สองพันห้าแต่ว่า
อืม
เหนื่อยแล้วก็แคบมาก
ไกลไหมไกลจากมอไหม
ไม่ไกลอันนี้ไม่ไกลไม่ไกลอยู่ที่เก แต่ว่าโอเคเลยแบบว่า แบบเขาเรียกว่าอะไร
ของกินเยอะไหม
ของกินเยอะ
เอางี้เต็มเต็มสิบให้เท่าไหร่หอเนี่ยหอนาคอะไรนะนาคอะไรนะ
บำรุงสี
นาคบำรุงสีเต็มสิบได้อะไร
มีถึงหนึ่งหนึ่งถึงสิบสองไปเลือกเอาเองแบ่งชายหญิงด้วย มีหอรวมด้วย
อ๋อมีมีหอรวมมีชายหญิงมีแบ่งด้วย
เออ มีแบ่งด้วยอ้อ Wi-Fi ฟรี Wi-Fi แรงมากอันนี้ดีที่สุดเลย Wi-Fi
โอ้ไวไฟแรงมากคนโคตร
แรงมาก ได้จริงๆ จริงแบบโหลดเกมโหลดอะไรได้หมดด้วย
เสียค่าลืมกุญแจห้องด้วยทุกคนหอนี้
ใช่ถ้ายืมแบบเวลานี้ถึงเท่านี้ห้าสิบบาท ถ้าเกิดหลังหกโมงแบบเย็นไปแล้วอ่ะร้อยหนึ่ง ไม่ว่าจะยืมแป๊บเดียวหรือยืมตลอดไปก็ต้องจ่ายตังค์
อ๋อ อ๋อเอาให้พี่จูนถ่ายบรรยากาศให้ดูเดี๋ยวนุกให้ขึ้นให้ดูนะทุกคนว่าข้างัในเป็นยังไง
แต่ว่า คร บ
แต่ว่าส่วนข้างนอกนะ หอหน้า หน้าบำรุงสีเดี๋ยวเราไปถ่ายข้างนอกให้ดูแล้วแบบบรรยากาศรอบข้างว่าเป็นยังไงนะทุกคนอันแรกแล้วนะไปนี่ก็คือเกสองแล้วนะคะ เราเหลืออีกเกเดียวเท่านั้น โอ้ทุกคนเห็นเครื่องบินไหม
ไอ้นี่ป้าหลังคาเขียวอ่ะ
หลังคาเขียวอันไหน นี่ นี่เลยนะคะ ทุกคน เราถึงเกสามแล้วทุกคนใช้เวลาประมาณ สิบห้ายี่สิบยี่สิบห้านาที ก็เท่ากับเท่าไหร่วะสิบห้า สิบห้านาที ก็ใช่นี่นี่ นี่นะคะทุกคน นี่
ต่อได้นะคะ
หอพักหญิงหอพักชาย ลุกดาวแล้วนะ เออคนข้างนอกก็จะเป็นอย่างนี้เลย นี่ถนน
ข้างนอกก็จะเป็นอะไรบ้างอะ
เดินออกไปนิดนึงเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็จะมีของกินเยอะแยะ
มีวินด้วยนะ
มีวินด้วย เดี๋ยวรอ
แต่จริงๆก็บอกเขานะว่านอกจากหอเนี้ยมันก็มีหอที่แบบติดกันอยู่เยอะแยะ
ใช่มันยังมีหออื่นอีกทุกคนเนี่ย ตลอดทางคือหอหมดเลย ยาวๆเลย แต่ว่านี้เขาเป็นหอที่เพื่อนเราอยู่ไง เราก็ให้ข้อมูลได้อะไรอย่างงี้ แต่เดี๋ยวเราจะไป อาร์ เอ็น พี ต่อจากตรงนี้นะ เดินไปอีก อันเนี้ยจากมอมาสิบห้านาที เดินอะเราจะมาสัมภาษณ์หอที่สองต่อเป็นหอนอกนะคะ ชื่อว่าหอว่าอะไรคะพี่ฟ้า
ชื่อหอว่าวิภาเพสนะคะ
วิภาเพชร เป็นหอยังไง เป็นหอแบบหอรวม
เป็นหอที่อยู่ข้างบนของร้านป่องแปงอ่ะ เออ
หอรวมไหมหรือ
เป็นหอรวม
เออแล้วมีหอแยกชายหญิงไหม
ไม่มีคือรวมในนั้นเลย
แล้วรอบๆมีแบบของกินเยอะไหม
ก็คือข้อดีของหอเนี้ยก็คือมันก็คืออยู่ข้างหน้าเลย ข้างหน้าก็จะมีแบบเซเว่นของกินอะไรเงี้ย
อืม
ก็คือแบบหิวดึกๆก็คือไม่ต้องเดินไกลเลยก็คือข้างหน้า
อ๋อ อันนี้นี่หอค่าหอเท่าไหร่เท่าไหร่
ห้าพัน
ห้าพันคือ
คือแนะนำว่าให้อยู่กับเมดสองคน
อ
ก็คือโอืเคเลย
ม เออแล้วแบบจากมอไปหอหอเนี่ยไกลไหม
ก็ไม่ไกลนะก็ปกติก็คือนั่งวินยี่สิบบาท
ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ อืมอืม
ถ้าจากมอ อ๋อ service หอนี้ก็คือเขาจะรับพัสดุให้สามครั้ง
เออ อืมอ่าฮะ
สามครั้งเท่านั้นนะต่อเดือน
เอาแล้วหลังจากสามครั้งทำไงอ่ะ
ก็คือเสียสิบบาท ก็เครื่องซักผ้าก็มี
แล้วถ้าลืมกุญแจแบบหอพี่จูนเนี่ย
ลืมกุญแจก็ต้องเสียห้าร้อย
ห้าร้อยเลยเหรอ
ห้าร้อยเลย
ทุกคนอ่ะอย่าขี้ลืมใคร
ต้องต้องอย่าลืมกุญแจ
กฎเหล็กเลยหอนี้อยู่หอนี้มีกฎเหล็กไหม
อยู่อยู่หอนี้มีกฎก็คือห้ามพาคนนอกเข้าไป
อืมแล้วถ้าพาเข้าไปเป็นไง
เขาบอกว่าเขาจะแบบแจ้งจับเลย
ไล่ออกแจ้งจับเลยโอ้โห
จริง
น่ากลัวนะทุกคนเดี๋ยวจะให้ฟ้าถ่ายข้างในให้ดูแล้วเดี๋ยวหนูจะไปถ่ายข้างนอกชื่อหอว่าอะไรขออีกที
วิภาเพชรค่ะ
วิภาเป็นใกล้หอไอจูนปะ
ไม่ใกล้นะฟ้าอยู่ใน
เอาละ
ไอ เอ็น พี จะเป็นโซนไอ
ไอ เอ็น พี
เอ็น พี
ไอ เอ็น พี ของจูนอยู่ที่
เกกี
เกกีไปดูกันเลยร้อนใช่ไหมทุกคนก็ถ้าจากหอ ไอ เอ็น พี มาจากลาดกระบังมา ไอ เอ็น พี นะมียี่สิบนาทีได้อะระหว่างทางคือมีของกินตลอดเวลาแบบตลอดจริงๆอะ
ไม่แต่ถ้าตอนเนี้ยมันยัง
ตอนนี้ยังไม่เปิดแต่ขากลับที่เราดำไปจะไปหอราชน่าจะเปิดหมดแล้วเนาะโอเคเมื่อไหร่จะถึงอะอ๋อมันอยู่ข้างคอเลจเลยทุกคนคืออันเนี้ยคอเลจที่กินไว้เอาไว้อมแบบว่าเวลามีกินปากอะ
พอเด็กอะมันมีนี่ด้วยนะเขาเรียกว่าอะไรหมูกระทะชื่อดังชื่อบุรี
อะไร อ๋อคือคือต้องอยู่ที่นี่ก็ต้องมากินบุรินใช่ปะแต่เชื่อว่าทุกคนต้องอยู่ที่นี่มาสามปีไม่เคยกินบุรินเลย
ที่แบบคนชอบมากินกัน ใช่อร่อย ก็มึงกลับก่อนตลอด
ทุกคน
ตอนเช้ามาทำบุญได้
มีคลองมีวัดด้วยใครอยากทำบุญนะอันนี้ก็มันจะไปหอที่ ไอ เอ็น พี ของหอที่สองของเพื่อนซึ่งมีวัดอืมมีวินแล้วก็มีเราหุยนี่ค่ะทุกคนเออเห็นแล้วถึงนาทีนะคะใช้เวลาประมาณยี่สิบห้านาที
ขอฟ้าคืออะไรขอฟ้าคืออันนี้
หอนี่อยู่อันนี้นี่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 เคยขึ้นไปอยู่พวกมินิมาร์ทอยู่ตรงนี้แล้วนะทุกคนแฟมิลี่มาร์ทของกินข้างล่างก็จะเป็นแบบเออเนี่ยไม่ได้ข้างนอกข้างในก็จะเป็นหอไปอีกเรื่อยๆทุกคนออกมาก็คือติดถนนเลย โอเคทุกคนตอนนี้นะคะเราก็จบการรีวิวสองหอไปแล้วแบบมึนๆ เดี๋ยวเราจะไปกินกับเพื่อนมุกนะคะแล้วเดี๋ยวหอสุดท้ายเราจะไป บุกกันเองเลยเพราะเราเคยไปมาบ่อยแล้ว โอเคทุกคนตอนนี้ เรามากิน สเต็กกันนะคะที่ร้านอะไร ร้านอะไรไม่รู้เราไม่บอกเราไม่ได้สปอนเซอร์คนนี้นะคะเพื่อนเยอะมากร้านอะไรเราไม่บอก
ร้าน
มุกมุกกินอะไร
นี่ บี ที Steak Million
เฮ้ยมุกกินอะไร
กินใจ
เฮ้ยมันด้วยอะสเต็กมีส้มตำด้วยเดี๋ยวเราขอตัวไปกินกันก่อน โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็มา กินกันถึงร้านแล้วร้านอะไรนะกินข้าวไม่กินหวานสันดานไพ่นะคะคอนเซปต์เรากับไมค์สมุกนะคะไม่ทันละ
โอ้
ทุกคนไม่ทันละ
คนนะ
อืมกินสองคน ตอนกินไม่ทัน ไม่ทันคิดว่าต้องถ่ายลืม
มันสวยกว่านี้นะทุกคนแต่ว่ามันกินไม่ดี
โอเคทุกคนตอนนี้นะคะเราก็กินกันอิ่มแบบโคตรของโคตรอิ่ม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 เลยค่ะ
ยำตอบปะล่ะ
เอาเมื่อไหร่หาแท็กซี่ก่อนทุกคนแท็กซี่ตอนนี้ก็คือตอนนี้ตอนเย็นแล้วทุกคนคนก็เริ่มแบบเยอะขึ้นแล้วนี่นะเราก็จะไปขึ้นหน้าหอสมุดแล้วนะเพราะว่า ไม่มีแท็กซี่เลยอุ้ยท้องฟ้าสวยมากมุกแท็กซี่อ่ะอืมก็เลยต้องไปขึ้นหน้าหอสมุดอันนี้อ่ะหอลาดอ่ะจะไกลกว่าตรงนี้นิดนึงนะทุกคนไม่นิดอ่ะก็คือ ต้องนั่งหอลาดไปเอ้ย <laughs> นั่งแท็กซี่ เออทุกคน เดินจากเกกีมาแบบน่าจะครึ่งชั่วโมงได้เนาะ
ติดรถไฟค่ะทุกคน
ตอนนี้กำลังรอรถไฟอยู่ รถไฟปล่อยทุกคนตอนนี้เราก็ขึ้นแท็กซี่มาแล้วนะคะ กำลังจะไปหอลาดหอลาดเนี่ยค่อนข้างลึกมาก ไม่สามารถเดินคือเดินได้ทุกคนแต่เหมือนการออกกำลังกายทุกเย็นเลยก็ได้นี่นะทุกคนก็จะเป็นหอนอก
หออะไรเนี่ย
หอลาด เนี่ยค่ะบรรยากาศรอบๆก็คือเรามาเนี่ยหอเพื่อนนุกได้อยู่สุดเลยสุดซอยไม่รู้มันจะมาอยู่อะไรตรงนี้ หอพักสตรีราชพฤกษ์จิ้งจกเยอะมากบอกแค่นั้นคือถ้านุกก็อยู่นุกก็ไม่โอ้ยมุกไปไผ่เร็วๆลูกไหนไหนรีวิวหน่อยดิว่าค่าเช่าที่นี่เท่าไหร่
กระจกดี
มีกระจกให้ดูด้วยนะทุกคนไหนรีวิว
เช่าสัญญาเก่ามัน แค่สามสามพันห้า
มาอยู่กันในหอ ลาดแล้วนะคะ
ไฟสี่ร้อย
อ่ะฮะ
อืมแค่นั้นแหละ
แล้วแล้วอยู่ใกล้ของกินไหม ไม่เลยนุกตอบให้อันนี้นุกรู้อ่ะเดี๋ยวนี้นุกนุกอธิบาย
ไม่ถ้าใครอยู่หอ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 หน้ามันก็จะใกล้ไงแต่ว่าอยู่สุดซอยไง
คือบอกได้แค่ว่าข้างหน้าก็มีมีทางทางตรงๆไปอ่ะมันก็มีของกินแต่มันอาจจะน้อยกว่าในเกกีหรือแบบในที่เพิ่งไปมาสองหอนั้นนะทุกคนแล้วก็ห้องก็ค่อนข้างแต่เงียบสงบเงียบสงบได้แน่นอนอันนี้ใช่ไหม
ใช่ปลอดภัยด้วยปลอดภัย
ได้ความอ่า ไม่มีข้อห้ามอะไรบ้างกฎเหล็กที่นี่
ห้ามห้ามเลี้ยงสัตว์ห้ามห้ามผู้ชายเข้าเพราะเป็นหอหญิงไง
อืม
ความปลอดภัยอ่ะ
นั่นแหละทุกคนเนี่ยบรรยากาศห้องก็จะประมาณนั้น เนี่ย อันนี้เราเข้ามาในห้องได้นะ เพราะว่าเราแบบรีวิวให้ดูได้ ข้างนอกก็จะมีระเบียงออกมาทุกคน นี่เลย ระเบียงออกไปตักผ้า อะไรก็แล้วแต่เป็นห้องแอร์นะ นี่ห้องน้ำทุกคน กลิ่นของข้างดีเหลือเกินทีวีมีให้ปะ
อันนี้ทีวีตัวเอง
คือ อ๋อทีวีไม่มีนะทุกคนเป็นห้องเปล่าๆมั้งน่าจะเป็นห้องเปล่าๆมีที่
ใช่ห้องเปล่าๆตู้เย็นก็
มีตู้ให้มีตู้ให้สองห้องสองตู้อ่ะมีตู้นี้ให้สองตู้ทุกคน แล้วก็มีเตียงให้ ก็ถ้าใครอยากรู้เพิ่มเติมนะคะ ก็หารายละเอียดเกี่ยวกับหอแถวลาดกระบังได้
พันทิปคนพันทงพันทิปเลย
ใช่ แล้วก็ส่วนหอใน
ไว้ไว้มีโอกาสแล้วกัน
ไว้ถ้ามีโอกาสจะรีวิวให้ดู ถ้าใครอยากดูก่อนที่จะมาดูคลิปนุกอะก็ไปดูคลิปที่มอเขารีวิวไว้เป็นหอในเหมือนกัน
ใช่
ใช่ นั่นแหละ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืม
ไร
แล้วก็กด subscribe นะคะ เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย